พี่โอมกลับไปยังเนี่ย
พี่โอมเครียดเลย
ใคร แต่งอ่ะอ๋อ
พี่โอมสอบวิ่งขึ้นมาทำไม
ถ่ายแล้ว
จะมา
อ๋อถ่ายแล้ว
อ้าว
เอาถ่าย
แอบถ่ายนี่หว่าแอบถ่าย
สวัสดีสถานีสยาม นี่สถานีสยามครับวันนี้เรามารอรถเรารอรถอีกขบวนหนึ่งมา ไม่รู้ครับคนมหาศาลมากเลย ไม่รอด <laughs> งวดนี้ไม่รอด เต็มครับ ไม่ไหวครับเต็ม เกมหาเศรษฐีนี้ไม่ยอมทิ้งเลยครับ ดูดูน้องเอิญดีกว่าน้องเอิญ สวัสดีเซ็นทรัลเวิลด์สวัสดีครับ วันนี้มาภาคกลางคืนครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ครับหลังจากสอบเสร็จแล้วก็มาเป็นภาคครับ
จุกจุกข้อสอบยากมาก
โอ้โหแวะมาที่ข้อสอบอีกแล้ว ด้านซ้ายมือก็จะเป็น
เราพยายามจะลืมข้อสอบแล้วนะครับแต่
พระพิฆเนศนี่นี่พระพิฆเนศพระพิฆเนศนะครับส่วนนี้คือพระตรีพระพระตรีมูรติครับอ่าเขาเรียกว่าพระตรีมูรติ ต้องให้คนแม่นประวัติศาสตร์สักนิดหนึ่งตรงนี้จะจะสังเกตเขาเรียกพระตรีมูรติครับ
เราไปสอบได้เลยนะครูนะ
อันนี้อันนี้ค่อนข้างจะจะแม่นอย่าอย่าให้ขนาดนั้น
รีบ
ไม่ไม่ใช่สบายปวดหลังนั่งพักปวดหลังวันนี้ก็มาเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์
หลังจากสอบเสร็จ
ครับ ก็สบายสบายกันชิวๆก็จะมีทั้งแสดงคอนเสิร์ตเอามาตัวเล็กมานี่
ตัวเล็กตัวเล็ก
ก็แสดงชิวๆแล้วก็
ตัวใหญ่ไม่เห็น
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ นั่ง
มีภาพยนตร์ที่มีน้ำกระจุยออกมาจริงด้วย
แล้วก็
แล้วก็สอบไม่ผ่าน
หลากหลายมากๆเลยก็สนุกดีครับวันนี้สนุกดี
แล้วก็วันนี้สอบไม่ผ่าน
กับปุ๋ยแน่
วันนี้มีคนสอบผ่านอยู่คนนึงใช่พอดีไม่ผ่านคนนี้ที่ถ่ายก็ไม่ผ่าน
ก่อนจะไปยืนใกล้ๆก็สนุกดีนะครับ
สามนาที
ครับก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งก็เป็นการผ่อนคลายวันนี้ครับผม ที่ไหนครับ
ที่สยามพารากอน
พารากอนครับ มาทำอะไรครับ
มาเที่ยว
โอ้โห
เฮ้ยอย่าอายคนดิ สยามพารากอนเอ๊
ไป
เข้าไปเลยคุณ อุ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ ข้างในมีของเล่นด้วยอเมริกา อุ้ย
ครับอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ยาวเชื่อ
อืม อาศัยด้านหน้านะครับไม่เสียตัวเข้าไปข้างใน เบาๆครับเบาๆครับ อ่ามามามาต่อ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเมือง
สวัสดีครับ
ครับเป็นเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้หลับในรถ
สบายดีเหมือนกันนะ
ลองดูที่กระเป๋า
ไม่หรอกไม่ใช่หรอก
สิบเท่าไหร่
น้องเนี่ย
สิบเอ็ดจุดหนึ่งโอ้โหหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับโอ้สุดยอด
สวยช่างกันรู้ได้ห้าจุดเจ็ด
ตอนนี้ตอนนี้เรา
เอ้ยอยู่ที่
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ดอนเมือง
ก็มาก่อนชั่วโมงเยอะเกินไป
ใช่
ก็เลยต้องมานั่งเฮียครับเล่นเกมก่อน อันนั้นเป็นโทนี่ทอล์ก
สวัสดีครับ
ส่วนอันนี้ก็กำลังขับรถรถไฟอยู่ครับสวัสดีครับคนขับรถไฟครับ อยู่กันนานครับ
การเล่นเกม
วิดีโอค่ะ ตอนนี้เตรียมตัวขึ้นไปดูเครื่องบินข้างบน เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนแป๊บนึง
เพื่อนๆไปซื้อน้ำกัน
น้องอาสวัสดีค่ะผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณอรพินวงศ์สุพิษคุณอรพินวงศ์สุพิษท่านผู้โดยสารท่านสุดท้าย
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมที่ยาน จี พี เอส จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye มา mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา this one is for your soul รางวัลที่จะได้รับนั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจจุดระเบิดขึ้นมาติดแล้วถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ไปให้สุดขอบฟ้า
ก็สุดท้ายแล้วครับในการทริปบอกลา ก็ขอให้มีความสุขทุกคน ฝากบอกเพื่อนๆด้วยครับ จะพูดอะไรบ้างครับ จะบอกว่าไงบ้างครับ ขอให้มีความสุขทุกๆคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ แล้วก็เจอกันทริปหน้าครับ บ๊ายบายน้องแอร์บ๊ายบายน้องแอร์
Thank you for this moment. I've gotta say how beautiful you are. Of all the hopes and dreams I could have prayed for, here you are. If I could have one dance forever, I would take you by the hand. Tonight it's you and I together. I'm so glad I'm your man. And if I lived a thousand years, you know, I never could explain the way I lost my heart to you that day. But if destiny decided I should look the other way, then the world would never know the greatest story ever told. And did I tell you that I love you tonight?